การจัดสัมมนาในครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้ มีการ สร้างการรับรู้ในเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการ เรื่องน้ำของประเทศไทยครับซึ่งมีผู้เกี่ยวข้อง ทั้งในส่วนกลางนะครับแล้วก็ในส่วนพื้นที่ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค 1 ถึงภาค 4 ครับซึ่งทั้งหมดนี้ จะต้องเป็นผู้ขับเคลื่อนในการจัดทำแผนซึ่งมีกระบวนการ ซึ่งทางคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้เห็นชอบแล้วว่าจะต้องเป็นแผนที่ผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ของสทนช.ภาค 1-4 เนี่ย จะเป็นผู้ขับเคลื่อนในพื้นที่นะครับ ส่วนในการสาระสำคัญก็คือในเรื่องของกระบวน ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการผ่าน ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินการของปี 65 เรานำมาทบทวนมาพูดคุยกันเพื่อปรับปรุงวิธีการและกระบวนการ ให้มีความชัดเจนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้แผนงานที่ได้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งจะช่วย ประหยัดงบประมาณของประเทศนะครับเพราะนี่นโยบายท่านรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเอง ได้เน้นย้ำในเรื่องของ ต้องไม่มีความซ้ำซ้อนนะครับ ต้องเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์จริงเพราะฉะนั้นในการทำแผนเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องพิจารณาในเรื่องของ สาระ ของแผนงานต่างๆนะครับความครบถ้วนในสิ่งที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ตามที่ตั้งเป้าไว้นะครับซึ่งจะต้องตอบสนองกับ เป้าหมายของแผนแม่บททรัพยากรน้ำ 20 ปีซึ่งเป็นแผนที่ ใช้เป็นกรอบในการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านน้ำของประเทศ